ครับสวัสดีทุกท่าน ผมพิชัยวัฒน์อภิชาติธนกิจ ก็อยากมาทำคลิปในรูปแบบพิเศษ ในคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อยากจะเรียนทุกท่านว่า ในขณะนี้ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคมืดมน ตามพระสุบินนิมิตของ พระราชินีนาถในหลวงร.9 เมื่อครั้งที่พระนเรศวร มาเข้าพระสุบินนิมิต เมื่อปี 2515 แต่ปีนี้คือปี 2567 มันเป็นเวลา 51 ปีแล้ว ฉะนั้น ตั้งแต่ 8 เมษายนเป็นต้นไป นะครับจนถึงวันที่ 24 เมษายน เป็นช่วงที่ ดวงเมือง วิกฤตพอสมควรนะครับ ในทุกด้าน ทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมือง ตลอดจนมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝัน เกิดขึ้น ความวิปริตผิดเพี้ยน ของคนไทย และก็ การกระทำ นะครับ ของบุคคลในระดับต่างๆก็จะ คาดเคลื่อนจากธรรมคาดเคลื่อนจาก สิ่งที่พระพุทธองค์เคยทรงสอนไว้ ทุกสรรพสิ่งในโลก ล้วนอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป หรือถ้าย่นย่อแล้วก็เหลือเพียงเกิดดับ อย่างไรก็ตามท่ามกลาง5ภัยพิบัติอันได้แก่ ภัยการเมือง ภัยเศรษฐกิจ ภัยโรคระบาด ภัยโพชิปหรือการสลับขั้วแม่เหล็กโลก ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ มองข้ามไป สุดท้ายก็คือภัยสงครามโลกครั้งที่3ในบรรดาภัยทั้งหลายเนี่ยก็ยังมีภัยย่อยๆอีกมากมาย ไม่ว่าเป็นกรณีพิพาท เกาะกูด นะครับ การที่ เกิดสงคราม อิสราเอลฮามาส สงครามรัสเซียยูเครน หรือแม้แต่ในสงครามพม่าใกล้บ้านเราก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นกรรมของแต่ละประเทศแต่ละชาติ ก่อนหน้านี้มีแผ่นดินไหวใหญ่ที่ตุรกี มีการสูญเสียชีวิตถึงกว่า 280,000 ราย นะครับ และ ที่จีนมีความผิดปกติ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกหรือ climate change มากขึ้น เรากำลังอยู่ใน ท่ามกลางความผิดปกติ ทั้งสภาพภูมิอากาศโลกและความคิดของคน รวมถึงการกระทำ อย่างไรก็ตาม ท่านที่เห็นคลิปนี้ เป็นบุคคลที่ ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ระดับหนึ่ง เมื่อท่านเห็นคลิปนี้แล้ว ก็ขอให้ทุกท่าน ก่อนที่จะ ขึ้นเดือนเมษายน ให้ท่านตุนน้ำ อาหาร ยา น้ำมันรถ แต่ท่านที่มีปัจจัยมีเงินจำนวนมากก็ให้เปลี่ยนเงินสดเป็นทองคำ เพื่อว่า สิ่งที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้น ประการต่อมาวันที่ 8 เมษายน จะเกิดสุริยคราส หรือสุริยุปราคาเต็มดวงในสหรัฐอเมริกา นะครับ รอบนี้ก็ตัดกับรอบที่แล้วเป็นลักษณะกากบาท และดวงเมืองไทยนั้นผูกไว้กับดวงโลก หากโลกเกิดวิกฤต ประเทศไทยก็จะวิกฤต นะครับ ดวงเมืองไทยนั้นเดิมตั้งวันที่ 6 เมษายน 2325 นะครับ แล้วมาเปลี่ยนในรัชกาลที่ 4 เป็นวันที่ 21 เมษายน 2325 ให้รุ่งเรือง 225 ปี กรุงรัตนโกสินทร์ และในขณะนี้มันได้ 242 ปี เข้ามาแล้ว นะครับ ฉะนั้น ยืนยันว่า ตอนนี้ไม่ใช่ยุคศรีวิไล นะครับ เป็นยุคแห่งความมืดมน นะครับ นักพยากรณ์ก็มีทั้งสองค่าย นะครับ นักข่าวก็มีทั้งสองค่าย ทุกฝ่ายเลือกข้างหมด แต่ไม่มีฝ่ายใดที่ มองตามความเป็นจริง แล้วก็คิด และทำตามความเป็นจริงที่ ควรเป็น การบิดเบือนต่างๆมีมากมายตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ความไม่ซื่อสัตย์ การไม่ทำกฎหมายให้ตรง การไม่อยู่ใน คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ผู้คนขาดศีลธรรม ภัยพิบัติก็จะรุนแรงขึ้น ในอดีตที่ผ่านมา การเสียชีวิตจากโควิดก็ดี ภัยธรรมชาติก็ดีภัยสงครามก็ดี ถ้านับรวมแล้ว ก็หลัก10 ล้าน ที่ต้องสูญเสียไปแล้ว ฉะนั้น เราอยู่ท่ามกลางความผิดปกติ แต่เราถือว่าความผิดปกติเป็นความปกติ อันนี้ร้ายแรงฝ่า คนไทยมักพูดว่า ประเทศไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง แต่ผมก็ต้องถามท่านว่า เทพเทวาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ใหญ่กว่ากรรมหรือไม่ อย่างไร ฉะนั้น ไม่มีอะไรที่จะใหญ่เกินกรรม ดังที่ พระเดชพระคุณหลวงตาม้านะครับได้พูดไว้ นะฮะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านปฏิบัติธรรมเป็นวิปัสสนาอย่าเป็นวิปัสสนึก คือการปรุงแต่งของจิต มากเกินไป การยึดอัตตาตัวตนมากเกินไป คำว่ารูป คือหมายถึงการคิดปรุงแต่งก็คือเกิดรูป คำว่านามก็คือลมหายใจ